ดีครับมาทานข้าวด้วยกันครับข้าวเที่ยงข้าวยามเที่ยง ได้ส้มตำ กับปลาทอด นะครับ ก็ส้มตำ นมจีน อร่อยไหมจ๊ะ อาหารเที่ยงง่ายๆครับทานข้าวด้วยกัน ได้ส้มตำปลาทอดขนมจีน นะครับ ง่ายๆครับกับข้าวง่ายๆ จะยกให้ดูอีกที ข้าว กับปลา ตำเองนะครับเนี่ยฝีมือ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ข้าวสวยร้อนๆแล้วก็น้ำพริก ง่ายๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมายกินง่ายๆ อร่อยอร่อย อาหารยามเที่ยง แล้วก็จะบ่ายโมงแล้วมั้งเนี่ย ไม่เอาเลยส้มตำเออขนมจีน ทานข้าวที่ไหน ไม่ ครับ อร่อยมากมายเลย มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ขนมจีน ส้มตำ แล้วก็ปลาทอดแห้งนะครับ ปลาแห้งทอด ปลาทอดครับ อร่อยครับ ครับ เย็น ไม่มีของเย็นเลยครับ มีแต่ของร้อนของเผ็ด เผ็ดมากเลย จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ